สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมารีวิว Papertape อันจิ๋วของ Sanrio นะคะ ที่อยู่ในมือเบสเนี่ยมีทั้งหมด 4 อันด้วยกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมด 5 นะคะ ก็จะมีรวมทั้งหมด 20 ลาย แต่เบสสามารถล่ามาได้แค่ 4 อันนะคะ ก็ไม่เป็นไร แต่ละอันเนี่ยเขาก็จะมี ตัว Papertape ย่อยๆให้อีกในกล่องถึง 4 อันด้วยกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปดูรายละเอียดในคลิปนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเบสจะบอกราคา ตัวนี้เบสซื้อมาในราคา 250 บาทจากช็อป Sanrio ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ก็เป็นยังไงแกะทีละกล่องกันเลย เริ่มจากตัวกล่องแบบนี้ก่อนละกันนะคะ เป็นกล่องสีเหลืองๆนะ เราเปิดออกมาเนี่ย เราจะเจอเทปทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะคะ แต่ว่าจะมีลายอะไรบ้างนะ เบสไม่ได้รู้จักตัวละครของ Sanrio ครบทุกตัวต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าจะพยายามอธิบายให้ละเอียดที่สุดนะ ตัวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวคุโรมินะคะ คุโรมิก็จะมาพร้อมกับตัวแท่นตัดสีม่วงแบบนี้นะคะ เป็นอันเล็กๆ เห็นไหม อยู่บนมือเบสอันเล็กมากนะคะ อันต่อไปจะเป็นแพตตี้แอนด์จิมมี่นะคะ ตัวเทปเขาก็จะเป็นแบบนี้ อยู่ในแท่นตัดสีแดงนะ ต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ เขาอ่านว่าอะไรเนี่ย เชอรี่ เชอรี่ชุมเหรอคะ ถ้าอ่านผิดเบสต้องขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวกระต่าย แต่ว่าก็จะมีผองเพื่อนเขามาด้วยนะคะในเทป น่ารัก เนื้อเทปเป็นเนื้อกระดาษนะคะ และตัวสุดท้ายของกล่องนี้นะคะ จะเป็น Seven Silly Dwarfs นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรอะ คนแคระ ทั้ง 7 นะคะ คนแคระบ้าทั้ง 7 หรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องแรกเลยนะ กล่องต่อไปนะคะ จะกล่องออกแนวสีชมพูปนกับส้มๆออกเหลืองๆนะคะ กล่องนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลย อันแรกเขาให้มาเป็นลายเจ้าแบดแบดมารุนะคะ แบดแบดมารุ ตัวเทปจะเป็นแบบนี้นะ แอบแบบมีรอยตัดนิดนึงนะคะ ใช้ไปแล้วนิดนึง ต่อไปนะคะ ลิตเติ้ลทวินสตาร์ ขวัญใจของเบสและหลายๆคนนะคะ ก็มากับเขาด้วย น่ารัก ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือตัวอะไรยังไม่รู้จักนะคะ อ่านไม่ออกขออนุญาตส่องแบบนึงนะ โกโร พิกาดอน โกโรพิกาดอนเหรอคะ อ่านผิดขออภัยนะตัวนี้ เทปจะเป็นเนื้อสีฟ้าๆ และตัวสุดท้ายของกล่องนี้นะคะ มินนาโนทาโบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเทปสีขาวอยู่ใน ตัวตัดเทปสีแดงนะคะ นี่ลายน่ารักจังเลย อันต่อไปเรามาดูกล่องสีฟ้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้า มีลายรอบๆ ลายสวยงามมากเลยนะคะ เปิดออกมาดูเลย ข้างในนะคะ อันแรกสุดจะเป็นลายร่วม Sanrio นะคะ เป็น Sanrio Characters นี่ข้างในก็จะมี character ต่างๆ My May Little Kitty Patty and Jimmy นะคะ แล้วก็มีหลายๆ character เลยนะ น่ารักมาก อันต่อไปนะคะ สีเหลืองจะเป็นตัว โพเชโกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นขวัญใจของน้องๆผู้ชายหลายๆคนเหมือนกันนะ จะเป็นเจ้าหมาตัวนี้เห็นไหม ลายของเขาจะเป็นสีเหลืองๆนะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยอ่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้มีชื่อด้วย ชื่อว่าอะไรนะ นานกี้เหรอคะ ฮันเกียวดอน อ่านถูกหรือเปล่า ฮันเกียวดอน อ่านไม่ถูกแน่เลยชื่อทำไมเกาหลีจัง ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ว่า เบนไม่ค่อยชอบตัวแบบนี้ มันไม่ค่อยหวานนะคะ และตัวสุดท้ายของในกล่องนี้นะคะ ทักซิโดแซนใช่ไหมตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเพนกวินหรือว่าเป็ดสักอย่างนี่แหละ แล้วมันจะพีคมากถ้ามันเฉลยว่าเป็นตัวอื่นๆ อย่างเช่นตัวนี้อาจจะเป็นหงส์ <laughs> หรือเปล่า Sanrio ชอบเฉลยตัวละครแปลกๆนะคะ น่ารักนะสำหรับกล่องนี้ค่ะ และกล่องสุดท้ายในมือเบสแต่ว่าไม่ท้ายสุดนะคะ เพราะว่าเขายังมีอีกกล่องหนึ่งซึ่งเบสก็ยังหาไม่เจอเหมือนกันไว้เดี๋ยวถ้าเจอจะมารีวิวแล้วกันนะคะ กล่องสุดท้ายเนี่ยออกแนวหวานๆหน่อยนะ ข้างในจะมีอะไรบ้าง อันแรกเนี่ยอ่านว่าอะไรเอ่ย Fresh Fresh Punch นะคะ Fresh Punch ออกเสียงยากมาก ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ น้ำผลไม้เป็นค็อกเทลอะไรแบบนี้นะคะ ลายข้างในก็จะเป็นเบเกอรี่ค็อกเทลหวานมาก สีชมพู เป็น character ของ Sanrio character หนึ่งนะคะ ต่อไป เจ้าปอมปอมขวัญใจใครบ้างคะ จะเป็นลาย Pompompurin ดีใจมากเลย เราจะสามารถเอาเจ้าตัว Pompompurin ตัวนี้เนี่ยไปตกแต่งได้อีกหลายอย่างเลย เพราะว่าเบสก็ไม่เคยมี Papertape Pompompurin มาก่อนนะคะ ต่อไป Hello Kitty นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ Sanrio อันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะเนาะ สัญลักษณ์ของ Sanrio นะคะ และตัวสุดท้ายเป็นแฮมสเตอร์ ตัวนี้มีชื่อไหม โคโรโคโรคูริริคูริรินโคโรโคโรโคโรคูริรินนะคะ ตัวนี้จะเป็นแฮมสเตอร์ ซึ่งแฮมสเตอร์เนี่ยเบสรู้จักแต่แฮมทาโร่ ตัวนี้เหมือนแฮมทาโร่ตอนแรกเบสคิดว่าเป็นแฮมทาโร่ซะอีกปรากฏว่าแฮมทาโร่ไม่ใช่Sanrioนะ จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้น่ารักมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวต้องมีคนแบบรู้สึกว่าพี่เบสทำไมไม่อธิบายให้แบบละเอียดเลยว่าเนื้อมันเป็นยังไงนะคะ เบสก็ได้ทำการ ลากออกมาคือ แปะลงในกระดาษให้ดูแล้วนะคะ เพราะว่าถ้ามาแปะในคลิปเนี่ยจะเสียเวลามากเลยก็ทำการแปะให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยความกว้างของเขาเนี่ยถ้าหากว่าเทียบกับเทปปกติเนี่ยจะเล็กกว่านิดนึงนะ จะเล็กกว่าเทปปกตินิดนึงนะคะ แล้วก็เนื้อเทปของเขาเนี่ยเป็น Papertape นะ เป็น Papertape ซึ่งเนื้อเทปดีมาก และลายที่ออกมาเนี่ยดูไม่ใช่ลายแบบปลอมอะเป็นลายที่ลายเส้นสวยงามเหมือนกับเทปม้วนใหญ่ๆปกติเลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคอลเลกชันนี้เนี่ยเหมาะแก่การสะสมมากๆเลยนะคะ แล้วดูแต่ละลายสิ สวยงามมาก น่ารักมากเลยนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมไปตามหาซื้อกันนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Papertape อันจิ๋วของ Sanrio ตัวนี้นะคะ ถ้าว่าใครสนใจไปดูได้เลยที่ช็อป Sanrio ราคา 250 บาทค่ะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ